รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ศึก สิบสอง ราศีค่ะศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี รู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
ครับผมและวันนี้นะครับเรายังอยู่กับหนุ่มสาวที่มีความน่ารักแอ๊บแบ๊วสดใสมีทั้งความหล่อเท่เซอร์ในศึกหนุ่มเซอร์ปะทะสาวแบ๊ว
ฉันต้องคู่เธอมีเพียงแค่เธอแค่เธอเท่านั้นที่เคยเป็นสิ่งที่ ให้เราได้เดินต่อด้วยกันฉันต้องคู่กับเธอต้องมีแต่เธอคู่กันเสมอตลอดจนนิรันดร์ นิรันดร์ ฉันเกิดมาเพื่อคู่เธอเท่านั้น รักแต่เธอเท่านั้นไม่มีวันเปลี่ยน ช้างคู่กับซีดีรีโมทกับทีวีการขอขับกับโจอีคนกับลอตเตอรี่โดนัทกับกาแฟเพลง
ขอต้อนรับผู้ร่วมศึกของเรา สิบสอง ท่าน สิบสอง ราศีสวัสดีค่ะ วันนี้สาวแบ๊วมารายการเราทั้งทีช่วยสอนเวลาเราจะถ่ายรูปขึ้นอินสตาแกรมให้มันแบ๊วๆได้ไง ให้จียอน
จียอนจียอนลองดิ
จียอนเวลาเราจะถ่ายรูป
กล้องกล้องไหนกล้องไหน
ถ่ายรูปจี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 พร้อมหนึ่งสองสามฟึบ
นิวเคลียร์หนึ่งสองสาม จะมีท่าของเขา
อ่าน้องวิวน้องวิว
น้องวิวหนึ่งสองสาม
ฮึบ นี่เดี๋ยวก่อนย้ายย้าย
ยาย
ให้ยายก่อนให้ยายก่อน
ยายยายยายต้องบิดเดี๋ยวยายต้องบิด
หนึ่งสองสาม
ดูคุณแจ็คผมดีกว่า
แจ็คมีท่าเหมือนกันถ้าเราหนึ่งสองสาม
น้องสายตายแล้วนะโอ้ขอโทษครับสายตายแล้วแจ็คปกติไม่เล่นไอจีแต่ถ้าถามมีท่าไหมพอมีท่าแต่เป็นท่าเต้น
เอาละ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ยไนกี้
ไนกี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้มันนอกแท้ๆไนกี้ แมนนี่ว่า
พี่แมน
พี่แมนแมนแมน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
นี่ท่าลงไอจีเหรอ
ชาวล็อกครับผมอดีตบอยแบนด์เมืองไทย
อดีตบอยแบนด์
ดากอนไฟ
หนึ่งสองสาม
มีของหน่อยดูดูเติบนะ
หนึ่งสองสาม
ฮึบ เออเติบเติบมืออยู่ไนกี้ไปเลยไนกี้ดูดูดูบาสดูบาส
หนึ่งสองสาม
ฮึบเอาไปอยู่ด้วยกันเลยสามคนสามคนไปอยู่ด้วยกันเลย แหนมครับแหนมครับ
ไหนๆก็ทำแล้วเอาแหนม
ดูนะครับ
สองสาม
ยังพอได้ไอ้พวกศิลปินยังพอได้แม่ผมสอนผมมาตลอดครับผมว่าท่าแต่ละท่าต้องยังไงขออนุญาตนะแม่
อ่ะหนึ่งสองสามเรื่องสมุนไพรไว้ใจ ประจำที่ เอามาเปิดศึกข้อที่
หนึ่งราศีใดในช่วงนี้คู่รักจะพารวย
พี่กิฟตอบว่าราศีราศีธนูค่ะ
เคลียร์ทำไมครับ
คือเขาเป็นคู่รักที่สวีทหวานแหววอย่างที่ทุกคนติดตามไอจีของเขาอยู่
ใช่
นะครับวันหนึ่งเห็นดีเจเพชรจ้าก็ต้องนึกถึงน้องนิวเคลียร์
ค่ะ
เห็นนิวเคลียร์ก็ต้องนึกถึงดีเจเพชรจ้า
เวลาเขาขายของนะขายนะเขาจะขายด้วยกันช่วยกันขาย
ใช่แล้วเขาก็ขายกันรักกันแล้วก็เที่ยวกันช้อปปิ้งกันสองคนเนี่ยมันช่วยเกื้อหนุนกันคู่นี้เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ซึ่งมันต่างกับคู่เราโดยสิ้นเชิงหรือเปล่าหรือเปล่าไม่ต้องถามหรือเปล่าค่ะพี่แหนมค่ะ
คุณชื่อแหนมนี่มันมาจากอะไรฮะ
เออใครเป็นคนตั้งลูก
เออทำไมถึงได้แหนมมา
พ่อแม่ผมตั้งเลยครับ
เหรอเป็นแหนมเลยเหรอ
ใช่ใช่
เกิดจากอะไร
พ่อแม่รังแกฉันมากเลยครับ เคยอ่านนิทานตอนเด็กๆ
เออเพื่อนเขาเรียกไอ้แหนมไอ้แหนมอย่างเงี้ยนะ
มาแหนม
ที่บ้านที่
แหนนมบ้างอะไรบ้าง
ที่บ้านไม่ได้ทำอาชีพทำแหนมขาย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
คุณแม่ชอบกินแหนม
เออเอามา
อ่ะ
น้องแหนมตอบว่าราศี ราศีธนู เป็นนิวเคลียร์ด้วย
คล้ายๆกันนะครับคือรู้สึกว่าก็รู้จักพี่เพชรจ้ามาตั้งผมรู้จักเขาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะรุ่นพี่ผมที่โรงเรียนตอนมัธยมแล้วก็ แล้วก็รู้สึกดูทั้งคู่ในเวลาเจอต้องเจอไปด้วยกันตลอดแล้วก็ดูทั้งคู่ก็แบบเหมือนตอนนี้ ดวงขาขึ้นอ่ะ
เวลาเขานะเขาทำอะไรธุรกิจช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ
happy กันดี
เอามา
ตอบว่าตาม
ราศีธนู
ดูแล้วเขารุ่งจริงๆดูตามอินสตาแกรมอะเนาะ นางทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำไมของเรานี่เหงื่อไม่ออกแล้วไม่ได้เงินนะ
นั่น
แม่ของเราก็ใช่ย่อยนะ
เราก็มีงานแต่ว่าเราต้องเหงื่อออก
ตีสี่ตีห้าต้องเหนื่อยเนาะ
ในตัว ต้องเหนื่อย
กลับบ้านนี่ร่างแหลก
โอ้โหสลบสลายร่างเละร่างแหลก
ถ้าลองเราทำแบบนี้นะตอนนี้เราเป็นอัมพาตแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะเราไม่ได้ออกกำลังอะไรเลย
เออใช่
จริงๆคือธรรมชาติมันสร้างสรรค์
แช่งหัว
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ต้องเต้นไง
อ๋อโอเค
อ่ะมาดีเจแมนค่ะดีเจแมนตอบว่าราศีราศีธนูค่ะนิวเคลียร์ด้วยนิวเคลียร์ด้วย
ทำไมพี่แมน
รู้ข่าวมาอะไรเงี้ยน้องเขาตอนนี้กำลังรุ่งงานการดีหมดนี่ซื้อซุปเปอร์คาร์อะไรด้วย แล้วก็น้องๆผมก็ไปช่วยเขาขายของเขาอยู่ด้วย และขายดีมาก
น้องเติร์กตอบว่าราศี
ธนู ผมมาทางนี้กันหมดเลย
ทำไมทำไม
เพราะว่าเห็นพี่เพชรจ้าเขาทำธุรกิจหลายอย่างครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นทั้ง เอ็ม ซี เป็นทั้ง ดีเจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็น่าจะ
น่าจะนะเออ
ใช่ครับผม
ก็เหมือนแบบว่าเราดูเราดูเห็นแล้วว่าคู่นี้เขาน่าจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
อ่าโอเคโอเค
ว่าต่อว่าราศี ราศีธนูค่ะนิวเคลียร์ด้วยนิวเคลียร์ด้วย
เพราะว่าเห็นพี่เพชรจ้ากับน้องนิวเคลียร์ช่วยกันทำมาหากินจนรุ่งเวอร์ผู้ร่วมศึกของเราเลยพร้อมใจกันตอบว่า ช่วงนี้ราศีธนู คู่รักจะพารวย ว้าว จะรวยจริงเปล่า เดี๋ยวมาบอกนะจ๊ะ